สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสถาเพชร songpornก็ มีเรื่องราวมากมายที่ เอฟ ซี ยังค้างคาใจสงสัยมาอีกนะครับว่า เงินเดือน แปดพัน เก้าพัน อ่ะ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน เนี่ยจะทำให้รวยได้ยังไง โอเวอร์ เกินจริงพูดโม้หรือเปล่าหรืออะไรต่างๆนะครับ นี่จะเล่าให้ฟังนะครับ โม้ไม่โม้ก็ พิจารณากันเองนะ ไม่มีถูกมีผิดหรอกครับ แล้วแต่ความเชื่อของคนแล้วบางคนเนี่ยเขาคิดว่าเงินสักเอ่อ เงินเดือน แปดพัน เนี่ยอยู่ไม่ได้ อยู่ยากและก็ ทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยมัน ไม่เป็น ไปตามวิถีที่ถูกต้อง ถูกต้องสิ ถ้าเราทำให้มันถูกต้อง เพราะอะไร ถ้าเศรษฐกิจแบบนี้นะนะครับผม ในความเป็นจริง เราไม่พูดถึงว่าเศรษฐกิจดีไม่ดี แต่ถ้าเราไปสมัครงานทุกที่มีงานรองรับหมดนะ นะครับ รองรับหมดเลยทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นที่เอ่อ โรงงานปิดตัวที่หนึ่ง แล้วก็ไปสมัครที่หนึ่งสินะครับ โรงงานปิดตัวที่บริษัทนั้นนะครับ บริษัทนี้เปิด สมมติว่าเราสตาร์ทเป็นระดับผู้บริหารแล้วนะครับ เงินเดือน สี่หมื่น ห้าหมื่น เขาปิด แล้วก็ประสบการณ์ไปเริ่มต้นที่ทำงานใหม่นะครับ ที่ทำงานใหม่ก็จะอยู่ที่ เอ่อ เขาสตาร์ทใหม่ก็หมื่นหนึ่ง หมื่นห้า แล้วก็ยอมรับสภาพไปนะครับผมนะ คนเราเนี่ยถ้ามีความมุ่งมั่นจริงนะครับ มีความคิดที่ดีจริงอะนะครับผม อย่างไรมันก็ทำให้ ชีวิตอะมันมีทางไปต่อได้เยอะแยะงานในประเทศไทยเห็นไหมครับ ประเทศไทยเนี่ยมีคน ไทยเนี่ยไม่ทำงานเยอะนะนะครับจะต้องไปว่าจ้างอ่าชาวต่างด้าวที่เขาขยันนะขยันนะพวกเนี้ยบอลยอมรับเลยทำเช้าถึงเย็นถึงไม่อู้งานไม่ เลี่ยงงานด้วยทำงานทุกวันนะครับอ่าชนชั้น ที่ต่างที่เพื่อนบ้านเราประเทศลาวประเทศเวียดนามประเทศพม่าประเทศอ่า กัมพูชาเนี่ยก็มาทำงานบ้านเราเยอะแยะนะเงินเดือนเนี่ย ก็สูงนะหมื่นสี่หมื่นห้าเขาให้อยู่แล้วถ้าคุณขยันเพราะว่า ชั้นแรงงานเข้ามาเนี่ยเข้ามาแบบถูกต้องนะเราพูดถึงถูกต้องถ้าทำให้มันถูกต้องก็ถูกต้องเลยไปขึ้นในทะเบียนไว้กรมแรงงานนะครับไปต่ออายุเรื่อยสินะครับไม่เป็นไรหรอกพวกนี้เขาขยันใช่ไหมครับต่างบ้านต่างเมืองมาเขายัง ทำได้เลยนะครับที่ในกรุงเทพนะกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดใหญ่ๆ ต่างจังหวัดก็ตามมีแต่ชนชั้นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะ เนี่ยพ่อคนไทยไม่ทำงานนะครับไม่ทำงานขนาดมีวุฒิการศึกษามีความรู้และมีแข็งแรงเนี่ยนะครับตอนเย็นมาก็ตั้งวงคุยกันสวนเสเฮฮากันดริ้งกันดื่มกันเนี่ยนะครับแล้วพูดภาษา ตัวตะกรวดตัวเงินตัวทองด้วยนะครับกอไก่สระอูมอสระอือเถียงกัน ว่ากันในวงเล่าด่าทอกันมันก็เกิดการแทงกันนะครับตบกันนะครับแล้วก็ชกต่อยกันเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าภาษาเนี่ยแหละสำคัญทางนี้พอเลยมุ่งเน้นไงให้พูดภาษาที่เพราะที่สุภาพไม่พูดภาษาตัวตะกรวดตัวเงินตัวทองมันไม่ได้นะครับยิ่งมีเครื่องดื่มมึนเมาเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ เขาเรียกอะไรล่ะ อารมณ์ยิ่งรุนแรงขึ้น รุนแรงก็ชกต่อยกันเนี่ยนะครับผม อ้าวทีนี้แวะมาสตาร์ทใหม่นะ ไปทำงานก็ยังได้งานแน่ ต้องอย่าไปพูดถึงเรื่องศักดิ์ศรีเลยว่าตัวเองมีศักดิ์ศรีไม่ลดตัวลงไป เป็นพนักงานเสิร์ฟเป็นร้านอาหารเป็นอ่าเป็นขายของยาเลยนะครับ ศักดิ์ศรีที่ไหนไม่ยอมก้มหัวใครทีเห็นแต่ก้มผูกรองเท้า <laughs> นะก้มผูกรองเท้ายังก้มได้ก้มสักนิดนึงนะครับ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวและของตัวเองนะครับผมเพื่อตัวอย่างที่ดีอ้าวเงินเดือนนะทีนี้เงินเดือนเจ็ดพันเลยอ่ะแต่ว่าเอาน้อยสุดนะแปดพันนะครับแปดพันต่อเดือนน่ะก็จะให้นะครับ ขนาดพวกเอ่อต่างด้าวนะเขาก็ยังให้เดือนละหมื่นห้าเลย มาทำงานที่กรุงเทพมหานครในร้านอาหารหรือที่พนักงานขายของต่างๆ บางทีเขาก็เอ่อเป็นเจ้าของร้านด้วยซ้ำไปนะครับ ที่ในเมืองใหญ่ๆตามร้านขายของน่ะนะครับ ไปดูได้เลย ทีเนี้ยเจ็ดพันทานล่ะทานล่ะนะครับอย่างสายพรเนี่ยเขาก็ไม่ทานข้าวนะ แต่คนอื่นทานก็ได้นะครับ ไข่วันละฟองอ่าไม่ใช่วันละสามฟองก็ได้ ต้มใส่หม้อข้าวเลยนะครับต้มใส่หม้อข้าว เช้ามาก็ไข่หนึ่งลูกแล้วก็ใส่ข้าวเยอะๆนะถ้าคุณทานข้าวเยอะใช่ไหมเที่ยงคุณก็เอาข้าวสวยไปด้วยสิที่หุงน่ะนะครับผมแล้วก็เอาไข่ไปตอนเที่ยงก็ปอกหนึ่งฟองแล้วก็ทาน แล้วก็ตอนเย็นก็ปอกหนึ่งฟองแล้วทานข้าวดอนนะครับไข่ฟองละอ่าห้าบาทเอาตีเป็นหกบาทเลยหกสามสิบแปดวันละสิบแปดค่าไฟค่าข้าวสวยก็วันละสามสิบนะสามสิบ สามสิบคูณสามสิบวันนะเก้าร้อยตีเป็นหนึ่งพันบาทใช่ไหมครับค่ารถไปกลับอ่ะก็ขึ้นรถเมล์ได้นะครับหรือมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มือสองก็ สองพัน สามพัน ก็ซื้อมาเนี่ยก็ยังเหลือนะครับทีนี้ค่าเช่าก็ สองพัน นี่ก็เหลือเดือนละ สามพัน สี่พัน ห้าพัน นี่เนี่ยนะครับขนาดคุณต้องรู้จักประหยัดนะถ้าเจ็บป่วยก็เข้าโรงพยาบาลของรัฐนะครับผม